นะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนนะครับก็ขอให้มีความสุข กับครอบครัวในช่วงวันครอบครัวด้วยแล้วก็ในเรื่องวันผู้สูงอายุทั้งหมดเลยนะครับขอให้ ยึดมั่นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ เป็น แบบอย่าง ที่ดีที่สืบทอดต่อกันมานะครับให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกๆคนที่เป็น ผู้ที่มีประสบการณ์คอยกล่อมเกลา ประชาชนลูกหลานนะครับและสุดท้าย ขอให้ทุกท่านพบกับ ความสุขในช่วง เทศกาลที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย และขอให้ ระมัดระวังเรื่องการเดินทาง นะ ขอให้ระมัดระวังตัวทุกขณะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกๆคนในการเดินทางขอให้ปลอดภัยทุกๆคนถึงเป้าหมายแล้วก็ที่สำคัญระหว่างเทศกาลสงกรานต์ก็ ขอให้ระมัดระวังตัว อย่าให้มีภัยอันตรายมากล้ำกายแต่ขึ้นอยู่กับเรา ครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเราระมัดระวังตัวแล้ว ยัง มีเรื่องภัยเรื่องอะไรก็ถือว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าดินบุญกรรมแล้วกันนะครับ เอาละครับเทศกาลปีใหม่ผมดูแล้วหน้าตาทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับหนึ่งเพราะได้กลับไปหาคนที่รักที่บ้าน อันที่สองมีความสุขกับครอบครัวอันที่สามได้ชุ่มฉ่ำก็ขอให้เทศกาลสงกรานต์นี้เป็นเทศกาลที่ทุกคนมีความสุขครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก.